สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านครับ อีกแล้ววันนี้นะครับวันหยุดถ้า ไม่มาต่อนกก็ไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรนะครับไม่มีอาชีพไม่มีการงานทำครับวันเสาร์วันอาทิตย์นะก็มีแต่จะต่อนกอย่างเดียวครับ วันนี้นัดทีมงานมา ก็ไม่รู้หมายครับเห็นที่ไหนหมอหมอก็แวะครับไม่มีจุดมุ่งหมายครับผม เห็นที่ไหน พอมีที่ว่างที่โล่งคนไม่พลุกพล่านนะครับก็พากัน ลงนะครับ วันนี้มากันประมาณสามนะครับสามนกประมาณห้าต่อครับพี่น้องครับ นัดกันเอามาคนละสองนั่นแหละแต่ว่า ผมดูบรรยากาศเมื่อเช้าแล้วฝนมันมันมีฝนครับ ฝนตกผมก็เลยก็ไม่ไหวนะครับเดินไม่ไหว นะครับนี่นะครับนกห้าต่อ ผมก็เหมือนเดิมนะครับผมนะจริงๆขี้เกียจนั่นแหละนะก็เลยอ้างฝนอ้างฟ้าไป นะตามธรรมดาของคนขี้เกียจเดินนะครับ มาพักผ่อนอย่างเดียวครับทีมงาน โอ้เสียนเทนะครับผม กำลังจะหาข้าวกินครับพี่น้องครับ ไม่รู้ว่าจะยังไงวันนี้ ชอบหรือเปล่านะครับไม้นี้ไม่รู้ เหมือนกันนะครับทีมงานเอาจันเตี้ยวดีครับผมโอ้เสียนเท
สวัสดีครับ
เออมาหมายแถวนี้นี่เขาชอบครับพี่น้องครับนู่นนะ อ่าภูอะไรนะภูโน
บูโน่
อ่าเซียนเทได้นกไปเลี้ยงภูโน เนาะได้ ไม่รู้ว่าขันหรือยังขันหรือยังไม่รู้นะขันหรือยังเซียน
น่าจะขันแล้วครับ
เออเจ้าภูโนเนาะสองแต้มเนาะ
ครับผม
ของผมปล่อยแล้วครับที่เจ้าสองได้ความพิฆาตวันนั้นนะครับคืนสู่ธรรมชาติแล้ว นะครับอ่าอาจารย์เตี้ยวันนี้บอกว่า วันนั้นได้นกที่ไม่มีลายคอวันนี้จะมาเอาแต่ลายคอไม่เอานกนะครับ <laughs> เออเอาไปเอาเอาเอาไปแปะใส่ตัวนั้นนะครับ <laughs> เอาโอเคครับเอาอะไรอีกสักทีดิ
ครับ
แวะซื้อจนได้ครับ
อาหารทิ้งตัวครับอา
โอ้ ย ก้อยครับนะเมื่อกี้นี่
ครับผม
ผมบอกว่าไม่ต้องกินหรอกมันเป็นพยาธินะเซียนเทไม่ไม่ไม่ยอมขึ้นรถนะครับ นอนพลิก ตรงพื้นดินนะครับกิ้งไปกิ้งมาครับเมื่อกี้นี่ เออพอบอกว่าเออเดี๋ยวจะพาไปซื้อหรอกลุกขึ้นนะครับเออ ก็เป็นธรรมดาครับมาครับพี่น้องครับรับประทานอาหารร่วมกันครับคอน เช้าเช้านี่ก็ไม่รู้ว่ายังไงดูฟ้าครับ อ่ะห้าสิบห้าสิบน้องเซียนเนาะ
ครับผม
ครับไม่ทราบเหมือนกันว่ายังไงแต่เมื่อกี้ขี่รถมาก็พอมีฝนนิดๆนะครับลงนิดๆอยู่นะครับ อากาศช่วงนี้โอ้โดนแต่วันเสาร์วันอาทิตย์นี่แหละนะครับเหมือนแกล้งกันยังไงไม่รู้นะเซียนเนาะ ยังไงไม่รู้นะครับเออเสาร์อาทิตย์ทีไรนี่มาทุกทีครับพายุเข้านะโอเคครับขออนุญาตรับทานอาหารก่อนแล้วกันนะครับ ครับก็วางนกนะครับเป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้องครับสุดๆครับ ไม่กล้าติดไมค์ครับดูบรรยากาศครับ ร้อยละแปดสิบนะครับผมฝนนะครับแถวที่ ผมอยู่นะครับผม โอ้โห น่าเป็นห่วงครับแบบนี้นกป่ายังไม่ขันสักตัวเลยนะครับ มีแต่นกต่อ นะครับขันโยนใส่กันนะครับ ผมไม่ได้ติดไมค์วันนี้ผมเอาเจ้าบุญช่วยนะครับเอาเจ้าบุญช่วยมาไล่ครับ แต่ยังไงไม่ทราบครับมีแดดมีทั้งแดดมีทั้งฝนนะครับไม่มีทั้งไอ้ครึ้มครับ นะ ไม่ไว้วางใจครับ ตอนนี้นกป่ายังไม่ได้ยินนะครับยังไม่ได้ยิน นะบริเวณนี้ดีครับ แต่บรรยากาศมันจะยังไงเดี๋ยวรอ ดูต่อไปครับพี่น้องครับยาวๆไปนะ เซียนเทน่าจะไปริมนู้นครับเซียนเท นะจันเตี้ยน่าอยู่แถวนี้แหละครับผม นะ ส่วนผมก็นี่ครับต้นนี้เลย นะครับ ฝั่งนู้นไปไม่ได้ครับผมเขาจุดประทัดนะครับใส่ ไอ้นั่นครับไอ้ไล่นกไล่นกนะครับไล่นกพวกกังเขนพวกอะไรที่กินข้าวเขา ไปไม่ได้ครับ <laughs> โอเคครับผมรอดูรอลุ้นต่อไปนะครับครับสวัสดีตอนเที่ยงครับพี่น้องครับเที่ยงครึ่งนะครับโดยประมาณนะครับพาทีมงานย้ายแล้วครับเมื่อกี้ ไม่มีนกป่าเลยครับผมนะสาเหตุที่ไม่มีนกป่าก็ รู้เลยครับว่าเกิดจากอะไรนะครับบริเวณนั้นนะครับ มีของแท้ครับพี่น้องครับของแท้ยังไงเซียนเท วันนี้โดนไปเลยครับพี่น้องครับตัวหนึ่งเหยี่ยวเข้าตีอีกตัวหนึ่งกระปูดเข้าตีครับผม อ่าคุยกันกับทีมว่าหนึ่งในร้อยนะผมว่าไม่ใช่ละครับ ผมว่าหนึ่งในพันเลยล่ะนะหรือหนึ่งในหมื่นเลยแหละเพราะว่ามันเข้าพร้อมกันนะครับ เหยี่ยวนี่นกเซียนเทนะครับสงสัยน่าจะเล่นไม่ได้แล้วมั้งนี่ผมว่านี่นะครับ อ่า ไม่ไม่รู้ว่าตัวไหนเหยี่ยวเข้านะครับ อ่าเข้าพร้อมกันเลยครับพี่น้องครับ เข้าตีพร้อมกันเลยกระปูดก็ตีตัวหนึ่งเหยี่ยวก็ตีตัวหนึ่งครับ โอ้โหไล่ออกทันครับพี่น้องครับ อ่าแต่ตัวเหยี่ยวนี่ต้องเทียนเทว่าไปทางเหยี่ยวก่อนว่าอย่างนั้นนะครับ แต่กระปูดเอาพะเนียดลั่นแล้วครับฝั่งหนึ่งแล้วนะครับ นะแต่เหยี่ยวนี่กำลังตีอีกตัวหนึ่ง นะไม่รู้ว่าเจ็บมากเจ็บน้อยขนาดไหนแต่ว่าบอกว่า ผมไม่ขึ้นแล้วว่าอย่างนั้นนะครับอือ นะ ดูครับลงพื้นเลยครับ ไม่เกาะคอนเลย ตัวนี้น่าจะเป็นเจ้าผ้าขาวหรือเปล่านี่นกต่อหลักนะครับนี่ เนี่ยนะครับอาการโดนเหยี่ยวนะ ถึงกับ หมอบอยู่กับเนี่ยนะครับพื้นพะเนียดอย่างนี้เลยนะครับ อ่า ขนนะ ร่องรอย นะอีกตัวหนึ่งว่าเป็นนกใหม่นะ นกใหม่โดนกระปูดว่าอย่างนั้นนะครับ เออ เป็นอย่างไรบ้างไม่ทราบเหมือนกัน อู้ เจ็บครับเจ็บ อ่าบอกเลยว่าเจ็บครับ ดิ้นด้วยครับนกใหม่มันสองเท่าครับพี่น้องครับ นะนกใหม่สองเท่าเพราะมันดิ้น นะครับดิ้นไม่พอแล้วก็ตกใจ กระปูดเข้าตีด้วยนะครับเป็นสองเท่า นกต่อไม่มีแผลครับแต่ว่าก็ เดี๋ยวรอรอสักหน่อยนะ เป็นยังไงบ้างทีมงานนัดหาหมายอยู่ตอนนี้ก็คือต้น ป่ายางนี่ไม่มีใครกล้าใกล้เลยครับตอนนี้นะ อ่าทีมงาน เป็นในไม่ใช่หนึ่งในร้อยนะครับเป็นหนึ่งในพันนะนี่กว่าจะเจอ ครั้งหนึ่งนะอ้าวโอ้ สรุปแล้วหาที่แล้วนะครับนี่หาที่แล้วเป็นไงเซียน อะไร
ยอมแล้วมือนี่
ยอม
ยอมแล้วมือนี่
จะทำอะไรนี่เห็นถือถุงข้างหลัง
เว้ยมันต้องเปลี่ยนนอนครับเปลี่ยนนอน
ผูกเปนอนอย่างเดียววันนี้
ครับผม
สรุปแล้วไม่ไม่ขึ้น
บอกครับพอแล้วหยุดแล้วมือนี่
พอเลย
งานครับ
โอ้โห
จัดไปสองคนนี้เว้ย
อ่า หนึ่งในพันนะเซนเทเนาะ
ครับ
หนึ่งในพันหรือหนึ่งในหมื่นเลยล่ะเพราะว่ามันเข้าพร้อมกันเลยตัวหนึ่งก็ปูดเข้า อีกตัวหนึ่งเหยี่ยว
ครับ
โอ้ สุดๆครับ
ย่างเข้าไปใกล้ๆย่างเข้าไป
เหยี่ยวเหยี่ยวเหยี่ยวเข้านกต่อหรือเข้านกใหม่
เขานกตัวครับ
เหยี่ยวเข้านกต่อ
ครับ
นกกระปูดเข้านกใหม่
นกใหม่
เข้าพร้อมกันเลยใช่ไหม
ครับผม
ไม่รู้ว่าจะวิ่งไปเอาตัวไหน
โอ้ย่างเข้าไปกลางแล้วดิขันขึ้นตัวละคำสองคำอยาก
อ่า
พร้อมๆกันดิ
โอ้แยกกันเลย
ไม่งั้นพอเถือกจะเราเข้าเดียวเลยดิ
อ่า
โอ้ย
เอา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 
ยอมยอม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอาจจะเอ้าเดี๋ยวเราเราเราได้รับอาจารย์เตี้ยมาด้วยไหมนี่ หรือว่าเรือไปที่หมายเดิมโอ้มาอยู่ครับ
<laughs>
<laughs> อยู่นู่นเองโอ้ยก็นึกว่าเอาขอมือหน่อยที่มือมามือมาด้วยอยู่อยู่เนาะนึกว่าไปเหมือนกันแล้ว <laughs> ไม่ใช่เหรอ้
โอ ย
เอาโอเคครับผมโอ้หมายนี้ยิ่งยิ่งนั่นนะครับนี่ยิ่งหนานะครับนี่ทั้งป่าอ้อยทั้งป่ายางทั้งป่ามัน
ครับ
โอ้ เอาเอาเอาโอเคครับนึกว่าลืมเอาอาจารย์เตี้ยมาด้วยครับ
ไปพูดได้ว่ากัน มัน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 
<laughs> เอาลุยลุยลุย
มันมัน
ครับก็ย้ายนะครับเป็นหมายที่สามนะครับผมหมายที่สองไม่ไหวครับเมื่อกี้นี่ นก มีอยู่ครับแต่ต้นไม้นะครับและพื้นที่โล่งๆไม่มีนะครับมีแต่ป่ายางกับป่าอ้อย นะครับนู่นอาจารย์เตี้ยไปแล้วครับ สองตัวนะน่าลุ้นของแกอยู่ ให้ทันทีสรุปแล้ววันนี้ จบแล้วใช่ไหมนี่คอนบ่ายนี่
ครับผม
พักเลยใช่ไหมนี่
พักครับ
ไม่ลองขึ้นเหรอ ไม่ไหวจริงๆเนาะ
ไม่แล้วครับ ครับพอแล้วครับ
โอเคครับโอเคไม่เป็นไรครับนกเจ็บก็เป็นเรื่องธรรมดา ครับก็คงจะ ลุยกันนะครับผมกับอาจารย์เตี้ยแล้วกันนะครับ
ครับ
จะเป็นยังไงรอดูรอชมครับผมพี่น้องครับอ่ะลุยงานเทียนทีเนาะ
ครับผม
อ่าจะไปพักที่ไหนนี่ เถียงนาฝั่งนู้นเลยครับผมนอนตรงนู้น
เพียงนาครับผม
มีวิทยุฟังหรือยัง
<laughs>
<laughs> เอาโอเคครับครับก็เอานกลงนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม อ่าสุดๆครับนกวันนี้ ถือว่า สุดๆนะครับกินยากมากๆแล้วก็ นกป่าไม่ค่อยจะมีครับแถวนี้ยังไงไม่ทราบนะเดี๋ยวถามจันเตี้ยดูสิว่ามันผ่านไหมนกป่าแถวนี้เอ้าเป็นไงจันเตี้ย
ไม่ผ่านครับ
เอ้ยเข้าไหมเข้าไหม
เข้าครับแต่ไม่สู้
เออ
เข้าแล้วก็บินออกเลย
ครับ นี่แหละนี่แหละนก ประเด็นมันนะนะเพราะว่าช่วงนี้นกก็เลี้ยงลูกด้วยเนาะจันเตี้ยเนาะ
ครับ
มันมีเลี้ยงลูกนะมีนกเด็กอยู่เนาะนอกเซเทเนาะ
ครับนกขึ้นใหม่
ครับ มีนกขึ้นใหม่อยู่ครับเพราะว่า
ยังไม่สู้ดี
เห็นพ่อแม่มันไล่อ่าต้อนอยู่ครับพี่น้องครับ อ่าก็เลี้ยงลูกครับหาไม่เป็นไรนะครับ อ่าแต่ที่ เสียเซลล์มากสุดคือตอนนี้คือเซียนเท ตั้งแต่ช่วงบ่ายมานี้นอนอย่างเดียวนะครับผมไม่ได้ทำอะไรเลยนอนอย่างเดียว อ่าครับผมก็เป็นธรรมดาครับการเอามาสองตัวมันก็ดีอย่างหนึ่งแต่ว่ามันก็ดูไม่ทั่วถึงเนาะจันเตี้ยเนาะ
ครับ
ครับมันต้องดูให้ทั่วถึงนะมันดูไม่ทั่วถึงนี่ ยากแต่ว่าเซียนเทนี่ถือว่า ไม่เคยเกิดเคสนี้ขึ้นมาก่อน
ครับ
นะหนึ่งในร้อยไม่ใช่ครับผมว่าหนึ่งในพันเลย
พร้อมๆกันเลย
มันเข้าพร้อมกันจะออกซ้ายจะออกขวาจะตัวไหนดีล่ะทีนี้
ครับผม
ครับมันก็เลยแบบ ต้องโดนทั้งคู่
แป๊บเดียว
อ่าแป๊บเดียวจริงๆครับตอนเดินไปเอานกตอนเดินไปเอานกนี่คือยังเห็นนกขันอยู่ปกติ
แป๊บเดียวเลย ครับผม
ครับโอ้มันเร็วกว่าคนเนาะนกนี่เนาะ
ครับ
<laughs> เอาผมเอาละครับพี่น้องครับก็ไว้ประมาณนี้ครับยังไงก็เดี๋ยวรอลุยต่อไปเรื่อยๆครับ นกอ่าหน้าข้าวเหลืองข้าวสูงแล้วไม่ใช่ว่าจะกินง่ายนะมันก็ยังเหลือตัวที่มันเหนียวมันรู้พะเนียดอยู่ครับอ่าที่กินง่ายก็คือนกที่ขึ้นมาใหม่แยกคู่ออกไปนั่นเองนะครับผมออกจากจ่าฝูงไปแล้วนี่ก็ไปตั้งถิ่นฐานตัวเองใหม่ก็เจอนกต่อเราเข้าไปก็นั่นแหละครับผมเรียบร้อยแต่ส่วนมาก ที่เรามาต่อเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นนกที่รู้พะเนียดไว้แล้วนะครับมันก็จะมาแล้วก็รู้เห็นพะเนียดก็หนีนะครับผมก็ไว้มานี้ครับเช่นเคยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระมาฝากพี่น้องอีกแค่สำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดติดตามทราบข้อมูลก่อนใครครับสำหรับผมกับทีมงานครับจันเตี้ยผมไปก่อนครับวันนี้
ครับ
ครับอ่า เครียดเลยเนาะวันนี้เนาะเครียดเนาะ <laughs> ครับเจทีครับผมเกียนตีเครียดกว่าครับพี่น้องครับ
โอ้